สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวนางทิพย์ครับผม วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศคือเก่าครับ ออเดอร์เข้าหลายว่าซั่น ข้าวเช้าบ่ทันได้กินอยู่ตอนนี้เวลา ห้าโมงครึ่งครับผมห้าโมงเช้า พาพี่น้องเบิ่งครกคือเก่า ทัพพีเราก็บ่ทันได้เปลี่ยนนะครับ ซื้อมาแล้วแต่ว่าก็ยังใช้ดีอยู่ มันเข้ากับครกดีนะ แผนกยำก็ได้ครับ แผนกยำ บักหุ่ง ยำลงไปมื้อนี้เบิดไปแล้วประมาณสี่ร้อยกว่าหน่วยนะครับ อัน อัน บักพริกดอกว่าสี่ร้อยกว่าหน่วย
อันหอมเปย์กับหอมป้อมที่ว่างอยู่วัดตลาด ตำปลาสี่สิบค่ะ
ตำปลาสี่สิบบาทเด้อครับพี่น้อง เสียง เสียงเด็กน้อย โวยวายอยู่ในเรือน ตอนนี้เปิดแอร์ให้แล้ว เดี๋ยวท่าจักคราวน่าจะดีขึ้น
ตำทะเลดองแดงตำกุ้งสดขนมจีนสิบบาท
แล้วก็ ตำทะเลด้องแด้ง มื้อนี้อากาศแดดออกจ้าแรงพี่น้อง คือจั่งสิร้อนนี่ล่ะมื้อนี้ สามสิบสาม สามสิบสี่องศา
พริกเผ็ดเผ็ดได้หมดเลย
มื้อนี้บักพริกเผ็ดครับพี่น้อง เผ็ดกว่าปกติ
แม่น
เสียงผู้ใดเฮ็ดหยังน้อ
ยังวัดเพิ่นซ่อมกำแพงบ่อ๋อเพิ่นติดไฟจ้ะหั่น
อ๋อเพิ่นติดไฟใส่กำแพงวัด โอ้ สิได้มีแสงสว่างแล้วบัดนี้
ใช่แล้วค่ะ มาก็สายแผนกปลาวันนี้น่ะ
มาสายตะลุงปุงปิงมากเลย
ปลาแดกต้มใหม่ๆเต็มหม้อคือเก่ามื้อนี้
โอ้มื้อนี้ปลาแดกเต็มหม้อแล้วพี่น้อง โอ้ เต็ม เต็ม เต็มโอ่ง พาพี่น้องเที่ยวชมบรรยากาศคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้ โอ้ ขนมอันนี้มาอีกแล้วบ่
แม่น
โอ
เป้ลี่ยนแล้ว
รู้จักมื้อคักเนาะ พอดีเบิดก็มาเลย ขนมนี่ครับพี่น้อง ขนมอันละห้าบาท แซ่บอยู่เดะ พอกินอยู่เดะ เอ้า อิหยังนี่มาใหม่ติ
แม่น
ปังสติ๊ก เอ้า
น่ากินมากเลย
บ้านข้อยคือเอิ้นว่ายางสติ๊ก หนังกะติกไปจั่งซั้น อันนี้ปังสติ๊กครับพี่น้อง ออเดอร์เข้าหลายเป็นพิเศษมื้อนี้ เทิงเวลามันได้พร้อมพี่น้องตอนนี้ห้าโมงครึ่งตามที่ว่านั่นล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิพาย่างไปข้างหลังคราวหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นคือพากันหลบย่างหนีกันเบิด <laughs> หรือจั่งใดฮะ กินน้ำนำก็บ่ทันเอ้า สวัสดีครับแม่บ้านไฮโซ
สวัสดีค่ะ มาขายมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวค่ะมื้อเนี่ย
ฮะ
หอยสลีคุณใหญ่ใหญ่
เอา
รับมาใหม่ๆจ้ะ
เอาถือมาพี่เบิ่งแหน่
ทั้งขาวทั้งใหญ่
เอามาพี่เอาพี่ ถือมาพี่เพิ่นนะ
เอา
กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องแซ่บเลย
เนี่ย เอาย่างมาพี่ย่างมา
บักหอยเชอรี่จ้ะ
ป๊าดบ่แม่นบักหอยเชอรี่เดะนี่
ใหญ่ ใหญ่จ้ะพี่น้อง
บักหอยเชอรี่ตัวนี้
ใหญ่คักใหญ่แน่แต่สะออดแล้วหัวขาวซูนพูน
ป๊าด
ใหญ่หลาย
แล้วมัน กระดองไอ้เขาหยังเอิ้นเปลือกมันน่ะ
หน่วยมัน
มันสิส่ำใดอะ
ว้ายก็สิบ่ใหญ่คักเนาะ
บ่อันนี้มันอ้วน
มันอ้วนมันอ้วนมันมากิน
บ่ มันอ้วน
มันอ้วนค่ะหอยมันอ้วน
ผักกันจองเพิ่นเพิ่นไต่ยามกลางคืนของเราสั่งผักกันจองแล้วก็ได้หอยเชอรี่มานำ
อ๋อ อ๋อ นึกว่าเพิ่นไปหาอยู่บึง
บ่เพิ่นอยู่นาเพิ่น
นาเพิ่น
นาเป็นไร่นาใหญ่ๆที่เพิ่นปลูกผักกันจองเต็มเลยจ้ะ
ผักกันจองบ้านอ่า
กับผักบุ้ง
อีกอันหนึ่งก็เอิ้นว่าผักพาย
แม่นบ่
ผักพายคนละอย่างค่ะ
ผักพายคนละอย่างอีกติ
ผักพาย ผักพายเป็นใบคนละอันแม่น
ใบกรอบๆพันจองกับใบที่ข้าวใส่ตำมะฮุ่งไงค่ะ
เอากันจองนี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง
ตำปลาตำมั่วตำนั่นนะ
เอาติเอามาเบิ่งเป็นตัวอย่างดู
จ้า มาเบิ่งตัวอย่างจ้า
ข้อยบ่เคยเห็นเดะซั้นน่ะ บ้านเรามีอยู่บ่ครับ
มีค่ะกับจากบ้านเฮานี่แล้ว
เอาติ เอาติ
จ้า
กันจอง
อันนี้คือผักกันจองจ้ะ
อ๋อ ข้อยก็เอิ้นผักพายสิบ่มันบานข้อยนะ
กันจอง
<laughs> โอ
ผักกั้นจองเอามาลวกตำใส่ตำปลา
ผักกันจองนี่มันนบจอกอนะครับ
<laughs> งามหลายจ้ะ
งามงามเอา
ผักหอยก็หัวใหญ่
เอาแซ่บแซ่บแซ่บทางนี้ครับพี่น้อง
แซ่บเด้อค่ะแซ่บเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อกินเตี๋ยว
นี่ครับพี่น้องส้มตำแล้วแล้ว เดี๋ยวผมสิขออนุญาตไปทำหน้าที่ได้บ่เนี่ย ไปส่งของ ทางอบต ไป ปึ๊บเอาในบ้านเห็นนิดหน่อยบ่ครับพี่ นับแล้วเราต้องมาเอา กุญแจรถก่อน ถ้าเห็นทุกช็อตทุกมุมเลย ปึ๊บ ดอกใดดอกนี้ ไปกันเลยครับ หลังบ้าน พี่น้องเตรียมส่งของ เอารถออกก่อน รถรถก็จอดอยู่ข้างในสิ ไปครับพี่น้องเตรียมส่งระหว่างการเดินทางขออนุญาตแอบถ่ายตอนที่เขามาส่งของนะครับถ่ายนี่ละนี่หน่วยงานราชการเราบ่ถ่ายดีกว่า พร้อมส่งครับพี่น้องโอเคครับผมนี่คือขากลับนะครับขากลับมาฮอดบ้านแล้วขออนุญาตเลี้ยวเข้าทางหลังบ้านเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้าบัดนี้ปึ๊บมาแล้ว
ไปเร็วโพดเหลือปลาเผากับตำบักหุ่งอีกชุดหนึ่ง
อ่า ฮะ แล้วก็สั่งข้าวมาอยู่ในแชทออเดอร์
จ้ากำลังทำค่ะค่ะ
สั่งมาเพิ่มเติม
กะเพราหมูหมูสับไข่ดาว
สุกๆ
สี่สิบบาทแพงว่า
โอเคช่วงนี้เป็น Delivery จักหน่อยเพราะว่าลูกค้าก็บ่ค่อยมีในร้านพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันทำงานเนาะส่วนหลายเพิ่นก็สิมาแบบแวบๆแล้วก็ไปแล้วก็มาเดี๋ยวสิได้ง้อไปส่งอีกอยู่ครับ
อะไรคืองอ
งอคืออ่า
ก็นี่ไงไปพร้อมกับ
ยูเทิร์น
กะเพราพอดีไม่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 ใส่เอาคนละอันเนาะ
ไม่ไม่ไม่มันรอนาน โอ้โหแขกเลยค่ะ
เอาอวยมาทางหน้าบัดนี้คือเออลืมลืมพี่น้องบ่ท้วงหรอบ่ฮึ
อือ
อีนางทิพย์ได้ผัวใหม่อีกแล้ว
แม่เมื่อคืนก็ได้ผัวใหม่มื่อนี้ก็เอาผัวใหม่อีกแล้วพี่น้อง
ตัดผมก็เลยได้ผัวใหม่อีกแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้เทิงถ่ายเทิงอันขับรถให้พี่น้องเบิ่งบัดเทื่อพี่น้องเพิ่นอันตรายเพิ่นสิว่านะอ่าจากการประมวลผลคือยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมสามารถถ่ายได้บ่เป็นอันตรายนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงเว้าไว้ล่วงหน้าแล้ว
เดี๋ยวมีดราม่า
<laughs> บ่ว่ามันสิมีสองมุมสองแง่สองง่ามเนาะพี่น้องเนาะ
สิ่งที่เฮ็ดไปนี่ก็เพื่อพี่น้องเลยได้นี่
ครับเพื่อพี่น้องอยากให้เห็น
อยากให้เฮ็ดอยากให้เบิ่งอัน
ครับ
แบบว่าต่อเรียลไทม์แหน่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
บางเทื่อเราก็อ่าไอ
ตามธรรม้ดาเนาะคงนึง
สิ่งไหนที่เราถ่ายได้เราก็ถ่ายให้เบิ่งได้คือจั่งเข้าไปในอบต.ก็มันบ่เป็นการเหมาะสมก็บ่บ่ถ่ายเพราะมันเป็นหน่วยงานราชการบ่อยากเข้าไปบันทึกภาพซื่อก็แค่ไปฮอดทางหน้าก็ถ่ายให้เบิ่งเอาหม้องมันได้ล่ะหม้องผมคิดว่าได้อะเบื้องต้นผมว่ามันน่าจะเหมาะสมอยู่ใช้ได้อยู่จั่งซี้นะครับเอาหม้องกลางกลางอ่าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมันสิว่าบักปอบนี่เว้าหยังกะด้อกะเดี้ยอ่ามาเบิ่งตำบักหุ่งกันเลยครับพี่น้อง <laughs> ย่างมาเบิ่งตำบักหุ่งกันดีกว่า ขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังของช่องเรา
น้องคนก็ถามว่ามีแต่คลิปแบบนี้บ่สั่น
เออ
อันเฮาเปิดร้านขายของนะพี่น้องเฮาอันนี้คือพยายามอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า
แต่ละมื้อแต่ละวันเราเฮ็ดหยัง
ก่อนเออ ก่อนหน้านี้เฮาบ่ได้มาขายพอเฮาขายแล้วเฮาก็มีแต่อันนี้แหละจ้ะเพียงแต่ว่าเฮาอยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อซื่อๆ
อา ครับผม อืม อันนี้คือจุดประสงค์ของเราเนาะ
ค่ะ
ครับผม อาจจะบ่ได้ถูกใจกับทุกคน หรือเพิ่นอาจจะถามมาซื่อซื่อประมาณนั้น เจตนาอาจจะบ่ได้มีหยัง ก็เอาเป็นว่าเราขอชี้แจงไปแบบว่าจุดประสงค์ของคลิปเราก็ประมาณนี้
มาชี้แจง
คอนเทนต์ในช่วงช่วงนี้ บ่รู้ว่าช่วงหน้าสิมีแบบใดเข้ามาอีก
พี่น้องต้องติดตามรอลุ้นตอนต่อไป
แม่นครับ
ว่าเฮาสิมีอิหยังเปลี่ยนแปลงไปแหน่บ่เพิ่มเติมหยังบ่
เพราะว่าตั้งแต่เปิดช่องเฮ็ดช่องมานี่คือคอนเทนต์บ่คือเก่าจักอย่างเลยครับ <laughs> สิมีคือเก่าคงเดิมก็แค่
นี่แหละเขาเอิ้นว่าชีวิต
กิน แม่นครับ อันนี้คือ story ชีวิตอย่างแท้จริงครับ ตำหยังเกาะนี่
ตำธรรมดาจ้ะตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า อีก อีกชื่อหนึ่งก็คือตำธรรมดานะครับผม พามาเบิ่งแม่ค้าปลาเผา
ปลาปลาเขาตัวปลาแล้วมันมันนี่ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย
ปลาตัวใหญ่ใหญ่ พาแม่ค้ามาเบิ่งปลาเผา โอ๊ย พา พาพี่น้องมาเบิ่งแม่ค้าปลาเผา พาพี่น้องว่าซั่นมาเบิ่ง หาว
สวัสดีจ้าแม่ค่ะปลาเผาสวยสวย
สวัสดีครับ อ่า งา อั่น งามบ่หรือว่าตื่นสาย
ตื่นสวยจ้ะ
ตื่นสาย
ปลาวะ
ทีมงานพ่อเพิ่นครับ เอ๊ย ทีมงานพี่น้อง
เอาเป็นแต่แสบน้องฮูบาวกับถามไปห่วง
จ้า
อ๋อเอาเรียน
<laughs>
โอ้ยแบบป่าเผ็ดอีกก็นึง
เจ้าลูกสองแล้วยังผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่
โอ้ยหลาย
ฉันจะตบหล่อนนะ เว้านัวหัวม่วนเว้าแซวมีแต่พี่น้องมีแต่หมู่บ้านเพิ่นนะครับ เกิดอยู่บ้านนี้ใหญ่อยู่บ้านนี้ ชี้แจงกันจักหน่อย <laughs> ชมบรรยากาศต่อ เชิญเลยครับ เอาหยังน้อครับ
อ่าวันนี้คุณพ่อไม่มาด้วยเหรอคะ
ลูกค้า โอ้ คือว่าผู้ชายผู้ชายดีแท้ เออ <laughs> ผู้สาว ผู้สาวขี่มอไซค์ อันนี้เพิ่นสั่งอีกแม่นบ่นี่
ค่ะทาง
ลูกชิ้นกลางวัน ร้านเราก็ขายคือเก่านะครับ พร้อมเฮ็ดให้ได้ เพิ่นสั่งว่ารวมว่าติ
รวมห้าสิบบาท
รวมห้าสิบบาท
ร้อยละห้าบาท
โอ้ย มะหมี่คือขาวแท้ ข้อยคือแหล่แท้นี่ นี่ล่ะไปภาคสนามมามันก็เลย อั่น ดำจักหน่อย ไปฝึกมา
หลายความหลายความพี่น้อง
ไปฝึกนี่ อั่น
เก่ง
ตำรวจเขาฝึกได้ว่าหั้นช่วงหั้นนี่ก็เลยไปฝึกนำเขา
คือซีอัพบ่
ฝึกตัดหญ้านี่แหล้วอยู่ทางหน้า
ไม่แรงนะบ่
ซิทอัพเดึกๆพู้นดอก
เออ
เอาสุกเอาขึ้นได้แล้วบัดนี้
ปลาก็ตัวตัวใหญ่
โอ้ย
ขนาดยืนขึ้นเลย
เดี๋ยว
จะไปเอาพักก่อน
อืม เบิ่งกัน ม้าเร็วของเรางามคักพี่น้องว่า ลูกชายข้อยเหลื่อมม่องๆอ้างรถจักหน่อย <laughs> แนวมักครับพี่น้องแนวมัก เป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนก็สิมักคือกันกับผมนี่ล่ะวัยรุ่นเนาะ มักรถมักลามักมอเตอร์ไซค์ คลิปนี้ก็สิพาเว้ามาลามจามจาไปปกติล่ะครับโดยปกติผมก็มาลามจามจาอยู่แล้ว หาสาระบ่ค่อยได้ได้แหน่บ่ได้แหน่ก็บ่เป็นหยังครับ <laughs>
มีแต่หมักสละ
อืม อันนั้นคนละสาระ มันมีหาหยังเกาะ อ๋อน้ำจิ้ม ก็บ่ไปจอดไปทางพู้นเด้ ให้เอื้อย
โอ้ยมันมาเรียกว่ากันขั้นนี้น่ะ
มาเร็วเหมือนกันนี่ก็โตแรงคือกันเดะนี่ นี่มันอยากอ้างคือกัน <laughs> มืดจักหน่อยพี่น้อง มันย้อนแสง
ว่าล้านสามเที่ยง
เราไม่สามารถย้อนเวลาไปได้เพิ่นว่า แต่เราสามารถย้อนใส่หมอลำได้ บ่ได้ อันมุกนี่บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าย้อนใส่หมอลำได้อยู่เด้อ <laughs> เออโฮซีเด้อโฮซี
จ้าลูกสิ้น
<laughs> เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องบัดนี้ขอบคุณหลายๆพามาเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆพู้นน่ะเบ้ยแม่ค้ามีแต่ผู้คักๆ
งามนะเนาะจากงามงาม
งามคือเฮ็ดคิ้วส้นแต่มันร้อนบ่ <laughs> คือมีแต่ผู้หีตา
เสียงมันแง่ตา
อืมขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับการติดตามคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพามาอัปเดต สถานการณ์บ้านเมืองซื่อๆว่าเราเฮ็ดจั่งใดไปอยู่จั่งใดมากินจั่งใด ตอนนี้ก็ย่างลูกชิ้นขายแล้วก็
ปลา
ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่จากน้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ